มาแล้วก็มีกลุ่มควันขึ้นมาด้วยจนส่งผลให้ผู้ชุมนุมนั้นแสบตาแสบจมูกแล้วก็บางส่วนเป็นลม
ครับ ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานครับว่าแก๊สน้ำตานี้ก็ยังเป็นข้อสงสัยนะครับว่ามาจากที่ไหนกันแน่นะครับ ซึ่งในส่วนของแก๊สน้ำตานี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ และข้อมูลก็ไม่ตรงกันครับจากทั้งสองฝ่ายก็คือในส่วนของตำรวจนั้น ยืนยันว่าไม่ได้ยิงน้ำแก๊สน้ำตาออกมาขณะที่กลุ่ม Pantamit ก็เชื่อนะครับว่าเป็นฝีมือของตำรวจ ซึ่งในส่วนของทีวีไทยเองก็พยายามที่จะตรวจสอบถึงที่มาของกระสุนและแก๊สขอไปครับของกระสุนแก๊สน้ำตาที่สลายการชุมนุมครับ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ สังเกตได้ว่าจากวิถีกระสุนนะครับที่เราเองก็สามารถเก็บภาพได้เมื่อสักครู่นี้จะค่อนข้างเห็นได้ นะครับว่าอาจจะมาจากบริเวณในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ซึ่งนี่คือภาพการชุมนุมของกลุ่ม Pantamit นะครับหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งกลุ่ม Pantamit นั้นได้มีการมาปิดล้อมประตูทางเข้าออกก่อนเกิดเสียงปืนยิงแก๊สน้ำตาดังขึ้นหลายนัดและมีกลุ่มควันขึ้นในกลุ่มผู้ชุมนุมครับทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นแตกตื่นและมีผู้ชุมนุมจำนวน 22 คนนะครับมีอาการระคายเคืองจากแก๊สน้ำตานอกจากนั้นก็ยังมีข้อมูลจากกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยว่ามีผู้ชุมนุม1คนได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วยกระสุนยางที่วงกลมสีแดงๆนั้นเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในส่วนของระเบิดแก๊สน้ำตานะครับซึ่งดูจาก ภาพนะครับก็จะเห็นวิถีนะครับซึ่งก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่จนถึงขณะนี้นะครับซึ่งในส่วนของพลตำรวจโท
เมื่อคืนเราจะเข้าไปตรวจสอบและได้
สุรพล
แก๊สน้ำตานั้นไม่ได้ ถูกสั่งการหรือดำเนินการออกมาจากในส่วนของ เจ้าที่ตำรวจในนครบาลแต่อย่างใดเพราะว่า ก็มีแก๊สน้ำตาที่ตกมาอยู่ที่หน้าท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในหนึ่งลูก
ครับ
แล้วก็เจ้าที่เนี่ยก็โยนออกไปซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองก็ได้รับ ผลกระทบจากแก๊สน้ำตาด้วย เช่นเดียวกันนะส่วนจะเป็นใครอย่างไรนั้นก็คง ผมกำลังพยายามรวบรวม ภาพจากผู้สื่อข่าวซึ่งอยู่บน ตึกชั้น 4ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ แต่เรื่องนี้คือตำรวจจะเข้าไปสืบสวนเข้าไปจัดการใช่ไหมครับ
นะครับ ก็คงต้องสืบสวนดูว่า คือตำรวจเนี่ยไม่ได้ดำเนินการแน่เพราะว่าขนาดเราถูกพังประตูเข้ามายังไม่ใช้เลยครับในวันที่ 26 นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยยังไม่ทันได้แตะประตูเลยมันไม่มีเหตุผลความจำเป็นนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่นำเรียนนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เราตกเป็นจำเลยตั้งแต่ช่วง บ่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่จะ เพิ่ม ความขัดแย้งอีกสักเรื่องหนึ่งมัน ก็จะทำให้ฐานะการในการที่เราจะ
ครับ
ยกเหตุผลมาพูดเนี่ยมันก็คงจะลำบาก
ครับ เพราะฉะนั้นสรุปณขณะนี้ได้ไหมครับว่าเรื่องแก๊สน้ำตาเนี่ยตำรวจเองยืนยันว่าไม่เกี่ยวแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามาจากไหน
ครับเมื่อยืนยันว่าไม่เกี่ยวฮะแล้วก็ไม่มีเหตุผลและ เหตุผลใดๆเลยที่จะดำเนินการเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ได้มาที่ตำรวจนครบาลครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับมาเป็นจำนวนมากหลายครั้งด้วยกันถึงขนาดขั้นพังประตูก็ยังไม่เคยใช้
ครับ
นะครับเพราะยืนยันว่าไม่มีความจำเป็นและเมื่อวานนี้มีกำลังอยู่ในตำรวจนครบาลเนี่ยมากกว่า 2,000 นายนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปใช้แล้วก็สถานการณ์เนี่ย
ครับ
มันยิ่งใช้มันก็เหมือนเอาน้ำมันไปราดในกองไฟครับเราไม่ทำแน่นอนนะเพราะว่าไม่มีเหตุผล
ครับ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ชุมนุมยังไงยังไงก็ในกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่เข้ามาอยู่แล้วครับเพราะ
ครับ
เราอยู่กับผู้ชุมนุมมา96 วันนะครับเรารู้ฮะ
แนวทางที่จะสร้างความชัดเจนเรื่องนี้บริเวณรอบนครบาลนี่มีกล้องวงจรปิดหรือว่ามี
ผมพอดีผมไม่ได้อยู่ที่นั่นนะไม่ได้สังกัดในหน่วยนครบาลแต่เดี๋ยวผมจะตรวจสอบดูอีกทีแต่ว่า
ครับ
ถ้าตำรวจเป็นคนทำนะครับ
ฮะ
มันคงไม่โดนที่ผู้บัญชาการด้วยนะผู้บัญชาการก็ได้รับอันตรายด้วยผู้สื่อข่าวหลายคนก็เป็นพยานอยู่ตรงนั้นนะ
อดีตสวเชียงรายเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดที่ยืนยันว่าเห็นการขว้างปาวัตถุคล้ายระเบิดออกมาจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะขณะที่ศูนย์นเรนทรก็เตือนผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคหัวใจผู้ป่วยโรคหอบหืดแล้วก็เด็กเล็กให้ระวังเป็นพิเศษในเรื่องของแก๊สน้ำตาที่ต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ นางเตือนใจดีเทศอดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือสวจังหวัดเชียงรายเยี่ยมนางสาวธนิษฐากิจศิริการที่ถูกแก๊สน้ำตาและสะเก็ดระเบิดที่ขาตั้งแต่เอวจนถึงข้อเท้าซึ่งแพทย์ได้ผ่าตัดนำสะเก็ดระเบิดออกแล้วส่วนอาการแสบตาและแสบร้อนผิวหนังก็ดีขึ้นแล้วโดยนางสาวธนิษฐาเปิดเผยว่ารู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไม่น่าทำร้ายกันแบบนี้ขณะที่นางเตือนใจก็กล่าวว่าการถามผู้บาดเจ็บก็ได้รับการยืนยันว่าเห็นการขว้างปาวัตถุคล้ายระเบิดออกมาจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นแม้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะปฏิเสธเป็นฝีมือตำรวจแต่ควรตรวจสอบเหตุการณ์นี้ถึงที่มาของวัตถุระเบิดและผู้กระทำ นายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนิรามัยผู้อำนวยการสำนักงานบริการการแพทย์ฉุกเฉินหรือศูนย์นเรนทรเปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บจากบริเวณหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อคืนนี้มี 36 คนจำนวนนี้โดนแก๊สน้ำตา 32 คนส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี 2 คนในจำนวนนี้ 1 คนถูกยิงด้วยกระสุนยางที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อยและโรงพยาบาลวชิระ 30 คนส่วนใหญ่กลับบ้านได้มีเพียง 1 คนที่เป็นโรคหอบหืดยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยตามแขนและขาจากระเบิดปิงปอง 3 คนถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้ว ส่วนการดูแลผู้ถูกแก๊สน้ำตาควรหลับตาและใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและตาเพื่อป้องกันการระคายเคืองหลีกเลี่ยงการสัมผัสเป็นเวลานานๆเนื่องจากจะทำให้เยื่อบุทางเดินหายใจถูกทำลายหายใจไม่ออกส่วนผู้ถูกแก๊สน้ำตาปริมาณมากจะต้องได้รับการรักษาโดยด่วนโดยให้ออกซิเจนและน้ำเกลือทางหลอดเลือดเพื่อขับสารพิษออกจากร่างกายทั้งนี้ผู้ที่ต้องระมัดระวังแก๊สน้ำตาเป็นพิเศษคือผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคหัวใจหอบหืดและเด็กเล็ก
ก็ยังคงไม่ชัดเจนนะครับว่าที่มาที่ไปของระเบิดแก๊สน้ำตานี่มาอย่างไงกันแน่ในส่วนของตำรวจยืนยันนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ปล่อยเสียงของท่านพลตำรวจตรีสุรพลทวนทองนะครับรองโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยระบุว่าไม่ได้ออกมาจากปากปืนของตำรวจอย่างแน่นอนครับโดยระบุว่ามีการยิงเข้ามาในแนวของตำรวจนครบาลด้วยซ้ำครับทำให้ตำรวจเองต้องมีการโยนออกไปอีกทีนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับยังคงอยู่ที่เรื่องของกลุ่ม Pantamit ครับซึ่งการลาหยุดนะครับของพนักงานการรถไฟนั้นตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 255 คนแล้วครับส่งผลต่อการหยุดเดินรถ 78 ขบวนครับโดยเส้นทางสายใต้หยุดให้บริการทุกขบวนแล้ววันนี้